ดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Thai ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda City เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยาง ยี่ห้ออะไรแม็กยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Honda City นะคะ เป็นแม็ก EVO นะคะ ขอบ 15x7 นิ้ว off 30 เป็นสีดำนะคะ4รูร้อย ส่วนยางก็จะเป็นยางโตโยไทยรุ่น TR1 ไซส์ 195/55 R15 ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกสปอร์ตนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งนะคะ ทางร้านก็ขอแนะนำนะคะ ยางโตโยไทยที่สำคัญมีรับประกัน 60 วันแรก กรณีบาดบวมแตกนะคะ ลูกค้าสามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีนะคะ ลายนะคะสวยมากนะคะ เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งนะคะ เน้นยางสปอร์ตนะคะ ก็ขอแนะนำเลยโตโยไทยรุ่น TR1 สำหรับ Honda City ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยางโตโยไทยนะคะ ไซส์ 195/55 R15 รุ่น TR1 ลายสปอร์ตนะคะ 2 ลายในหนึ่งเดียว ส่วนล้อก็จะเป็นล้อ EVO นะคะ ขอบ 15x7 นิ้ว off 34รูร้อยนะคะ ทางร้านนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าใช้บริการฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda City มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High นะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนแผนที่นะคะ ทางร้านก็จะมีให้ท้ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ